สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูสุชาติพิบูลวรศักดิ์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษากันในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับในหัวข้อการเขียนจดหมายกิจธุระนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียน ศึกษาสำเร็จบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องเขียนจดหมายกิจธุระได้นะครับแล้วก็นักเรียนก็จะต้องมีมารยาทในการเขียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ คำถามแรกเนี่ยครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสนทนาว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเขียนจดหมายกิจธุระคือสิ่งใดเพราะเหตุใด นักเรียนลองช่วยกันสนทนาและตอบคำถามนี้หน่อยนะครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนนักเรียนหลายคนเนี่ยก็คงเคยผ่านการเขียนจดหมายกันมาบ้างแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำถามเนี้ยนะครับคำตอบก็คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการเขียนจดหมายกิจธุระก็คือจุดประสงค์ของผู้เขียนนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ส่งสารแล้วก็ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจได้ตรงกันนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับนักเรียนครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านตัวอย่างจดหมายกิจธุระนะครับแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์รูปแบบการเขียนจดหมายกิจธุระและก็ลักษณะภาษาที่ใช้โดยตอบคำถามที่กำหนดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจดหมายกิจธุระกันเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของจดหมายกิจธุระนะครับเดี๋ยวเรียนลองศึกษานะครับแล้วเรียนเตรียมตัวที่จะตอบคำถามที่ครูจะถามนักเรียนต่อไปนะครับ คำถามแรกนะครับนักเรียนชื่อหน่วยงานของเจ้าของจดหมายเนี่ยปรากฏอยู่ที่ส่วนใดครับนักเรียนตอบครูได้ไหม อ่าเก่งมากๆเลยไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็คืออะไรครับส่วนด้านบนขวาของกระดาษนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนะครับต่อไปนะครับคำขึ้นต้นของการเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ยเราจะใช้ว่าอย่างไรแล้วก็อยู่ในตำแหน่งไหนครับนักเรียนตอบได้ไหมครับ อ่าเก่งมากๆเลยไม่ยากเลยนะครับนักเรียนนะครับก็คือเราขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียนนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อตำแหน่งนะครับหรือว่าชื่อบุคคลที่เขียนจดหมายถึงนะครับซึ่งก็จะปรากฏอยู่ด้านซ้ายของกระดาษต่อจากคำว่าเรื่องนั่นเองนะครับ ข้อสามครับนักเรียนใจความของจดหมายมีกี่ย่อหน้าครับ ไม่ยากนะครับนักเรียนตอบได้ไหม อ่าเก่งมากๆเลยนะครับนะนักเรียนก็ต้องนับย่อหน้าเอาก็ไม่ยากใช่ไหมครับก็คือปรากฏทั้งหมดสองย่อหน้านะครับก็คืออาจจริงๆแล้วอาจจะมีมากกว่าสองย่อหน้าก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเนื้อความของจดหมายนั้นๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ควรจะต่ำกว่าสองย่อหน้านั่นเองนะครับต่อไป ข้อสี่นะครับคำลงท้ายใช้ว่าอย่างไรแล้วก็ปรากฏอยู่ในตำแหน่งใดครับนักเรียน เออยอดเยี่ยมเลยครับก็คืออะไรครับคำลงท้ายเนี่ยจะใช้คำว่าขอแสดงความนับถือใช่ไหมครับซึ่งจะอยู่ด้านขวาของกระดาษแล้วก็อยู่ตรงกับคำว่าวันเดือนปีครับตรงตรงกับวันเดือนปีเลยนะครับนักเรียนจะสังเกตให้เห็นเนี่ยนักเรียนจะไปดูในส่วนตรงจดหมายเนี่ยจะเห็นว่ามันตรงกับวันเดือนปีเลยนะครับ ต่อไปนะครับข้อห้า ภาษาที่ใช้ในการเขียนจดหมายกิจธุระเป็นอย่างไรครับนักเรียน อ่ายอดเยี่ยมเลยครับเก่งมากๆเลยนะครับก็คือเป็นภาษาระดับทางการนะครับโดยที่ใช้ถ้อยคำกระทัดรัดแล้วก็สื่อสารได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อหกการเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ยมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตอย่างไร ตอบได้ไหมครับ สุดยอดเลยครับนักเรียนคืออะไรครับจำเป็นในการดำเนินชีวิตในการติดต่อกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆนะครับเพื่อดำเนินการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อมาครับครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านตัวอย่างนะครับการจ่าหน้าซองจดหมายนะครับแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์รูปแบบของการเขียนจ่าหน้าซองนะครับโดยตอบคำถามที่กำหนดต่อไปนี้นะครับ คำถามแรกเนี่ยก็คือการจ่าหน้าซองของจดหมายเนี่ยมีองค์ประกอบใดบ้างนะครับอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าการจ่าหน้าซองของจดหมายเนี่ยควรที่จะตระหนักในเรื่องใดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายกันเลยนะครับ อ่านักเรียนลองพิจารณาตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายนี้นะครับแล้วเรียนลองตอบคำถามที่ครูถามไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสิ่งที่เรียนได้ตอบกันมาเนี่ยสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้หรือเปล่านะครับไปกันเลยครับ การจ่าหน้าซองของจดหมายนะครับนักเรียนมีองค์ประกอบใดบ้างครับตอบได้ไหม อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนก็คือมีชื่อที่อยู่ของผู้ส่งใช่ไหมครับ ต่อมาก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้รับใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นดวงตราไปรษณียากรนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับในการเขียนรหัสไปรษณีย์ที่ซองของจดหมายนะครับเราก็จะต้องเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับเพื่อสะดวกต่อการคัดเลือกจดหมายของเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ด้วยนะครับ แล้วการจ่าหน้าซองของจดหมายเนี่ยเราควรจะตระหนักในเรื่องใดครับนักเรียน ตอบครูหน่อยครับดังๆเลย อ่าเก่งมากๆเลยนะครับเราจะต้องคำนึงถึงการเขียนชื่อสกุลนะครับผู้รับจดหมายเนี่ยให้ถูกต้องแล้วก็ระบุที่อยู่ของผู้รับให้ชัดเจนนะครับคำนำหน้าผู้รับเนี่ยเราก็จะต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับในกรณีไม่มียศตำแหน่งเราก็ใช้คำนำหน้าว่าคุณนะครับในการจ่าหน้าซองนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับนักเรียนครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านจดหมายนะครับตัวอย่างจดหมายกิจธุระในโอกาสต่างๆดังต่อไปนี้นะครับก็คือจดหมายเชิญวิทยากรนะครับจดหมายขอความอนุเคราะห์จดหมายแสดงความขอบคุณนะครับแล้วก็ ร่วมกันนะครับวิเคราะห์รูปแบบการเขียนนะครับเนื้อหาของจดหมายนะครับแล้วก็ภาษาที่ใช้จากนั้นเนี่ยก็นำมาแลกเปลี่ยนกันในชั้นเรียนนะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับในการเขียนจดหมายกิจธุระต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจดหมายกิจธุระในโอกาสต่างๆกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับก็เป็นจดหมายเชิญวิทยากรนะครับก็จะมีรูปแบบดังที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอดังนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของจดหมายขอความอนุเคราะห์นะครับก็จะเป็นรูปแบบนะครับดังที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างจดหมายแสดงความขอบคุณนะครับก็จะปรากฏดังตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอนี้เช่นกันนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันนะครับสรุปความคิดรวบยอดนะครับเกี่ยวกับการเขียนจดหมายกิจธุระให้ครูหน่อยนะครับ ได้ไหมครับนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านักเรียนเนี่ยสรุปมาได้สอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้ไหมครับ การเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ยนะครับเป็นการเขียนจดหมายติดต่อกับบุคคลนะครับองค์กรห้างร้านหรือว่าหน่วยราชการนะครับเพื่อติดต่อธุระของตนเองนะครับดังนั้นเนี่ยภาษาที่เขียนเนี่ยจึงควรเป็นภาษาทางการกระชับตรงประเด็นนะครับถูกต้องตามรูปแบบของจดหมายกิจธุระนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการเขียนจดหมายกิจธุระมาแล้วเนี่ยนะครับครูก็จะมีกิจกรรมเนี่ยมาให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติดูนะครับโดยให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะครับแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยเลือกหัวข้อจดหมายกิจธุระกลุ่มละหนึ่งหัวข้อนะครับจากนั้นก็เขียนจดหมายกิจธุระตามหัวข้อนั้นหนึ่งฉบับนะครับโดยกำหนดรายละเอียดตามความเหมาะสมนะครับพร้อมทั้งจ่าหน้าซองให้สมบูรณ์นะครับจากนั้นเนี่ยก็ร่วมกันตรวจสอบความเรียบร้อยของผลงานแล้วก็ปรับปรุงให้สมบูรณ์พร้อมทั้งเตรียมสร้างสรรค์การนำเสนอให้น่าสนใจด้วยนะครับซึ่งหัวข้อจดหมายกิจธุระเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนะครับจดหมายกิจธุระขอเชิญเป็นวิทยากรนะครับ จดหมายกิจธุระขออนุญาตใช้สถานที่จัดกิจกรรมนะครับจดหมายกิจธุระขอความอนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณนะครับ จดหมายกิจธุระแจ้งกำหนดการและกิจกรรมนะครับจดหมายกิจธุระขออนุญาตผู้ปกครองให้นักเรียนร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็จดหมายกิจธุระขอขอบคุณนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับครูก็จะมีประเด็นในการประเมินกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับคือถ้านักเรียนเนี่ยเขียนจดหมายกิจธุระหัวข้อที่เลือกพร้อมทั้งจ่าหน้าซองอย่างเหมาะสมถูกต้องสมบูรณ์ตามรูปแบบและก็สะอาดเรียบร้อยนักเรียนก็รับคะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยนะครับ แล้วถ้านักเรียนใช้ถ้อยคำภาษาเรียบเรียงจดหมายกิจธุระนะครับตามหัวข้อที่เลือกได้อย่างถูกต้องตามอักขระวิธีกระทัดรัดชัดเจนเหมาะสมและก็สละสลวยนักเรียนก็รับคะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าสมาชิกทุกคนในกลุ่มร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขผลงานการเขียนจดหมายกิจธุระกับเพื่อนกลุ่มอื่นอย่างตั้งใจแล้วก็มีส่วนร่วมนักเรียนก็รับคะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับ และนักเรียนสามารถสร้างสรรค์รูปแบบการนำเสนอผลงานได้อย่างกระชับน่าสนใจและก็น่าติดตามนักเรียนก็รับคะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันและถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมนี้ได้ครบถ้วนถูกต้องทั้งสี่ประเด็นนักเรียนก็รับคะแนนในกิจกรรมนี้เต็มไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรียนปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานการเขียนจดหมายกิจธุระหัวข้อต่างๆตามรูปแบบการนำเสนอที่ได้เตรียมไว้นะครับเพื่อนกลุ่มอื่นและครูก็จะร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องและก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณค่าที่ได้รับเพื่อนำไปพัฒนาการเขียนจดหมายกิจธุระให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ และเพื่อให้ผลงานของนักเรียนมีคุณค่านะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยนำทักษะเรื่องการเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ยไปอาสาช่วยครูหรือว่างานธุรการของโรงเรียนตามความเหมาะสมอาจจะช่วยร่างจดหมายนะครับหรือว่าตรวจสอบรูปแบบของจดหมายถูกต้องนะครับหรือว่านำความรู้ที่ได้เนี่ยไปอธิบายให้รุ่นน้องได้ฟังนะครับเพื่อจะได้เขียนจดหมายกิจธุระเมื่อไปติดต่อกับหน่วยงานอื่นๆได้อย่างถูกต้องต่อไปนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรียนได้ศึกษาหัวข้อการเขียนจดหมายกิจธุระมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจนะครับเพื่อนำไปปรับใช้กับการเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย